สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะเบียร์ใบเฟิร์นค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงใบเฟิร์นพาทำนะคะ วันนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะพามาแยกนะคะ ต้นไม้ที่เราทำการเพาะ หรือว่าหั่นเป็นชิ้นๆๆพอเขางอกเสร็จสรรพเรียบร้อยทำยังไงต่อไป แยกเขาลงกระถางให้เขาไม่ช้ำเลยคะ หรือว่าช้ำน้อยที่สุดนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันวันนี้ ต้องหาอุปกรณ์ซะก่อน อุปกรณ์แรกเตรียมเลยค่ะกระถางนะคะ สำหรับไซส์ที่เฟิร์นใช้เนี่ยคือกระถางสามนิ้วนะคะ เพราะว่าเฟิร์นต้องการจะให้มันดูแบบเป็นช่อสวยๆอลังการนะคะ สิ่งที่สองนั่นก็คือช้อนค่ะทุกท่าน ช้อนนี้เลยอ่า และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือพระเอกของเรื่องเรา นั่นก็คือนี่เลย นี่คือบอนที่เฟิร์นหั่นไป น่าจะประมาณเดือนครึ่งนะคะ สภาพเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ จะมีความวุ่นวายแล้วก็วุ่นวายมากๆอยู่พอสมควรนะคะ อย่าถามว่าเขาคืออะไรบ้าง เพราะว่าบางทีก็จำไม่ได้หั่นรวมๆกันนะคะทุกท่าน แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกลับไปกล้องหลัง แล้วก็ค่อยๆทำกันไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็คือกล้องหลังนะคะ นี่เลย เรามีช้อนแล้วนะคะ วิธีการก็คือเราจะเอาช้อนฝั่งทางด้านนี้นะคะ มองเห็นไหมอ่ะฝั่งทางด้านนี้ ขุดเขานะคะ จิ้มลงไปอย่างนี้แล้วก็งัดเขาขึ้นนะคะ เพื่อให้เขาเจ็บน้อยที่สุดนะ ที่สำคัญเราจะเลือกไซส์กันก่อนนะคะว่าไซส์ไหนเราจะเอาไว้กระถางเดียวกัน ซึ่งเฟิร์นเป็นคนที่ไม่ค่อยขี้แพงต้นไม้นะคะ เฟิร์นจะเอาไซส์เดียวกันใส่ในกระถาง ขนาดไซส์สามนิ้วสักประมาณสองต้นนะคะ เพื่อว่าให้เขารู้สึกว่าเป็นช่อขึ้นมานั่นเอง เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องดูก่อน เอาตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เอาไซส์ใกล้ๆกันก่อนนะคะ อ่า อย่างนี้เนาะ ก็ ขุดลงไปเลย ฟึบ จิ้มเสร็จปุ๊บก็งัดเลยค่ะ อ้าว อืม ได้ขึ้นมาแล้ว นี่ ไง นะคะ แล้วก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวขุดไปอีก เอาอีกสักต้นหนึ่ง เอาอีกสักต้นหนึ่ง เหตุผลที่เฟิร์นใช้ช้อนนะคะ เพราะว่าเฟิร์นเคยดึงแล้วนะคะ ปรากฏว่าขาดนะคะ <laughs> เฟิร์นเคยดึงแล้วมันขาด ก็เลย ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ ซึ่งได้มาจากปรมาจารย์ท่านหนึ่ง เขาก็บอกว่าเออลองใช้ช้อนดูนะคะน้องเฟิร์น เฟิร์นก็เลยใช้ช้อนนั่นเอง ไปกันง่ายๆเลยอย่างนี้ อ่า ชึบ อ่า ได้มาแล้ว เห็นไหมมองเห็นไหม จิ้มลงไปแล้วก็งัดขึ้นนะคะ นี่ แทมแล้วเราก็ทำการไว้เอาลงมานะคะได้มากำหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำต่อกันเลยนะคะว่าเราจะทำกันยังไง นั่นคือขั้นตอนที่สำคัญนั่นก็คือการปลูกนะคะสำหรับพี่บางคนเขาก็จะเอาน้ำใส่นะคะแล้วก็เอา เอ็ม ร้อยใส่หนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งหนึ่งถังนะคะเพื่อที่จะแช่ให้ล่อรากออกมาหรือเขาเรียกว่า บี วัน นั่นเองแล้วก็ตอนนี้น้องเฟิร์นก็ทำการปลูกอันนี้คือกระถางประมาณสามนิ้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาดินใส่เข้าไปในกระถางสักหน่อยหนึ่งก่อนเพราะว่าต้นค่อนข้างจะเล็กนะคะ อย่างนี้ แล้วก็เลือกต้นที่ไซส์ใกล้เคียงกันที่สุดมาสองต้นนะคะ นี่หนึ่งต้น นี่อีกหนึ่งต้น เพราะเฟิร์นต้องการจะปลูกให้เขาเป็นกอนะคะแล้วก็ใส่อย่างนี้เลย เอาดินใส่อย่างนี้กบๆนะคะแล้วก็กดด้านข้างอย่างนี้นะคะกดข้างๆกดข้างๆ เพื่อให้เขาไม่ช้ำนะคะ อย่างนี้เลยแล้วก็ก็จะได้มาแบบนี้ยังไงล่ะ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นทำให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเมื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยน้องเขาจะอยู่ในสภาพไหนนะคะไปกันเลยค่ะชะดาตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำนะคะใส่ลงไปในนี้เสร็จแล้วก็วางเขาไว้ที่ร่มนะคะใครที่ติดตามน้องเฟิร์นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ